นะครับผมนี่ผักชี ต้นหอมเน่า <laughs> พอเราหาได้แค่นี้ ต่อไป ใส่เนื้อลงไปใส่เลยนะครับใส่เลย <laughs> ข้าวคั่วหายข้าวคั่วอยู่ใส่ มาข้าวคั่วมาอ่า ข้าวคั่วมานะครับโอ้ยเดี๋ยว ทัดพีตะหลิวใส่ข้าวคั่วก่อนนะครับข้าวคั่ว สักหนึ่งผลงานเพลง พริกผง ผงนะครับพริกผงนี่อย่างเนาะอ๋อนี่พริกผง ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อน สวยงาม ผงชูรสเฮามีบอเฮาอยู่ใส่ ผงชูรสยังไม่มี คนไปก่อนคนไปก่อนคนไปก่อน คนไปก่อนคนไปก่อน โอ้อยู่นี่ผงชูรสอยู่ข้างล่าง ผงชูรสใส่ไปนะครับผม อ๋อจัดใส่หลายแซ่บหลายครับ อ่า นี่ซวบใส่ไป แซ่บ หน้าตาก็จะออกประมาณนี้อ่าดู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  ห้อยฮ้อนครับ น้ำปลาครับผมใส่น้ำปลาก่อน ใส่น้ำปลาก่อนโอ้ไม่ทันใจ พออย่าใส่หลายเดี๋ยวเค็ม อ่า แล้วก็มนุษย์ให้เข้ากัน
คนครับผม
อ๋อคนให้เข้ากันมนุษย์ให้เข้ากัน เพี้ยเพี้ยแก่ เพี้ยแก่ใส่ลงไปซวบ ดีขม ดีขมนะครับ ขมมากขมน้อยแล้วแต่ แต่นี่ก็น่าจะขมน้อยเพราะเขาให้มาน้อย คลุกเคล้าลงไป โอ้โห นัว ฮ้อนนะครับฮ้อน อืม เลือกใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรานะครับ ปกติก็ไม่ใส่เยอะ ใส่พอเป็นพิธี
ไม่ใส่เลยได้ไหม
ไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้แล้วล่ะ อืม นี่ไง ใส่นิดนึง สารพาสวบ ว้าฮ้อนแท้ๆ ซอยผักโอ้ยฮ้อน ฮ้อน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  ซอยผักนะครับ ซอยไปเลยตอนใหญ่ๆเฮ็ดกินเองดอก ไม่ต้องสวยงาม อาศัยแซ่บ นี่จวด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  ใส่โป๊ะ โป๊ะ ปาบ มนุษย์ให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง วับ เป็นเอาไปเสร็จทีชิมชิมครับผม เค็มไหมครับผม
โอเคครับ
สุดยอด เค็มครับผม
เอาใส่เลยครับ
<laughs> มันเค็มครับผม บอกแล้วใส่น้ำปลาหลาย วับ ว้าหน้าตาก็จะสวยงามประมาณนี้